สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับ ที่เราได้เอางัวนะครับ ให้กินหญ้านะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับผม ปัจจุบันนะครับเราให้หญ้าหลักๆอยู่ 2 ชนิดนะครับ ก็จะเป็นหญ้าในนะครับผมกับหญ้าแพงโกลานะครับ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าในกับแพงโกลาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเราก็เลยให้หญ้า2ชนิดนี้ให้กับงัวกินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศบ้านๆนะครับผม เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อัปเดตเบิ่งนะครับว่างัวของเรานะครับ เป็นจั่งใดแหน่แล้วนะครับ เบิ่งพัฒนาการเบิ่งคอกเรานะครับ คือจากที่คอกเราบ่ได้มีหยังมากมายนะครับ เป็นคอกบ้านๆนะครับ พยายามพัฒนาขึ้นมานะครับ พี่น้องก็ลองติดตามเบิ่งนะครับ เพื่อที่เป็นแนวคิดแนวทางนะครับ ในการบริหารจัดการครั้งต่อๆไปนะครับผม นี่ครับ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ เป็นแม่บอกแม่เค้าของเรานะครับ นี่ครับ เรานะครับ พยายามเลือกนะครับ แม่บอกที่ส่งลูกดีๆนะครับผม นี่ครับเป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้วพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ เกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ตัวนี้กับตัวที่อยู่ในคอกฝั่งนั้นนะครับ ว่าเราบ่สามารถที่จะเอาไว้ใกล้กันได้ เพราะว่าด้วยตัวผู้นะครับ ที่มันมีพฤติกรรมที่หวงตัวแม่แน่นะครับถ้าว่าตัวแม่เป็นสัตว์นะครับก็อาจจะเฮ็ดให้ตัวผู้สองตัวนะครับ ชนกันได้นะครับเราก็เลยต้องจำเป็นเลยนะครับ ที่ต้องแยกคอกนะครับผม นี่ครับ เป็นบรรยากาศบ้านๆของเราเลยนะครับ ที่เราเลี้ยงงัวโดยใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็จะพยายามเฮ็ดวัคซีนทุกๆรอบนะครับ เพื่อที่จะให้งัวนะครับ ของเรามีแข็งแรงนะครับงัวของเรามีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ่งครับเป็นบรรยากาศบ้านๆเลยนะครับผม ต่อหน้าพี่น้องก็เป็นงัวเอฟทั้งหมดแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้จดเบอร์หรือตีเบอร์นะครับเราเลี้ยงแบบบ้านๆเลยนะครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ ค่อนข้างที่จะร้อนแต่ว่างัวนะครับก็มีการกินหญ้าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม นี่แหละ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นอกจากตรงนี้เป็นหม่องให้งัวกินหญ้าแล้วนะครับ เราก็จะมีแบ่งพื้นที่บางส่วนนะครับ เป็นหม่องเก็บเฟียงของเรานะครับ ว่าในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมีผลผลิตอย่างหนึ่งที่เกิดจากการเหลือของการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะเป็นพวกเฟียงพวกฟางนะครับ เราจะเก็บไว้ให้งัวกินนะครับผม นี่ครับผม พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ เป็นคอกบ้านๆเลยนะครับ ที่เรามีการบริหารจัดการที่บ่ได้มีเทคนิคหยังมากมายนะครับ ก็แค่ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็ใส่พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ที่พี่น้องบางคนนะครับ ก็มองว่าเป็นหยังคือบ่ผสมพวกงัวที่เป็นงัวนอก หรือเป็นงัวดังๆไปเลยนะครับ มันก็แล้วแต่คนมักนะครับ แล้วก็แนวทางการผลิตที่แตกต่างกันนะครับผม ผมก็มองว่าการที่ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นบราห์มันเลือดร้อย มันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการลดต้นทุน และก็เป็นการจับสัตว์ได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ในการเลี้ยงงัวนะครับ เพราะว่าคันสมมุติว่าเราจับสัตว์เอง บางครั้งเราบ่ได้เก่งปานนั้นนะครับ เพราะว่าเราเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงงัวนะครับ นะครับพี่น้องครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าน้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ